สวัสดีค่ะ ขออนุญาตใช้สิทธิ์พลเมืองนะคะ เตือน เตือนบรรดาหมอรกหมอรักทั้งหลายนะคะ หรือหมอเดาหมอดูทั้งหลายที่ออกมาทำนายดวงชะตาของคนเรานะ กรุณาพูดจารักษาจิตใจคนอื่นบ้าง เห็นแก่มนุษยธรรม เออคนเขาจากบ้านไปไกลเดียวดายมา สิบเจ็ด ปี เพิ่งจะได้กลับมา เดียวดายอยู่จนแก่ชรา เพิ่งจะได้เหยียบแผ่นดินเกิดไม่กี่ชั่วโมง ออกมาทำนายกัน อืม แต่ขอให้ใช้คำพูดให้มันดีกว่านี้หน่อยค่ะ ทำนายได้นะคะ ไม่ใช่ใช้คำแบบน่ากลัวที่สุดเลย พูดจาเหมือนจิก เหมือน เหมือนสาบ เหมือนแช่งอ่ะ พูดออกมาได้กลับมาหาที่ตาย โอ้โห ดวงชะตามรณะอย่างงู้นอย่างนี้ ดวงดับอย่างงู้นอย่างนี้ มีแต่อะไรก็ไม่รู้คำพูด ต่างๆนานา วาจาเหมือนจงใจสาปแช่งยังไงก็ไม่รู้ อย่าลืมนะคะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือหมอดูยังมีเทวดานะคะ อ่า หมอดูภาษาอะไรแค่วันเดือน อ่า วันเดือนแบ่งเป็นราศีอะไรก็ยังแบ่งไม่ถูก เออ ยี่สิบหก กรกฎาเนี่ย มันจะเป็นราศีกันไปได้ยังไง แล้วราศีสิงห์มันหายไปไหนคะ ขอถามหน่อย เออ ร่ายมนต์จนลืมวันลืมคืนเนาะ พูดออกมาเปล่าเปล่าเปล่านะคะ อ่า ส่วนสีซอสีฟันขี้ฟ้องก็สุดจะริษยา คนป่วยแก่ชราก็ต้องรักษาตัว ก็ยังมาอิจฉา คนป่วยมีตังจะรักษาชีวิตตัวเอง ในโรงพยาบาลดีๆ มันไม่ได้เลยหรือ มันเป็นหนักส่วนไหนของคุณคะ ไม่เห็นคุณทำคุณงามความดีอะไรเลยอะ เห็นแต่สร้างปัญหา ไล่ล่าร้องโน่นร้องนี่ รังแกคนเข้าไปทั่ว ระวังจะกลายเป็นมอดปลวกนะคะ ชอบกัดชอบแทะนัก เดี๋ยวจะมีปลวกเป็นเพื่อนหรอก ส่วนผู้สื่อข่าวบางสำนัก ผู้สื่อสื่อข่าวนะคะ เอ่อ ขออภัยค่ะ บางครั้งก็เกินไปนะคะ บางบางสำนักนะคะ พูดจิกพูดกัดใช้คำพูดยังกะเขาเป็นนักโทษคดี โจรก่อวินาศกรรม เออ หรือแบบใช้คำพูดแบบเหมือนแบบ โอ้โห ผู้ร้ายแบบร้ายแรงมากอ่ะ อืม ใช้คำว่าควบคุมตัว อย่างโน้นอย่างนี้จิก อะไรก็ไม่รู้ ยีย่ำให้หนำใจกันเลยนะ จริงๆแล้วใช้คำว่านำตัวไปก็ได้นะ ใช้คำว่านำตัวไปก็ได้เนาะ เออ อย่างน้อยก็ให้เกียรติบ้าง เพราะว่ามันก็เป็นแบบ มันก็ไม่ใช่แบบเรื่องจะหนักหนาอะไรนะคะ อ่า ที่จะพูดจาอะไรที่ให้มันมีคุณธรรมบ้างนะคะ เออคำว่าควบคุม จับกุม ควบคุมตัวอะไรอย่างนี้ หรือจับกุมควรใช้กับนักโทษร้ายแรง เช่นพวกฆาตกรหั่นร่างนู่น เออ สังคมมันไม่น่าอยู่ก็เพราะมีแต่คนพวกที่อิจฉานี่แหละ ใจบอดใจดำ ไม่มีมนุษยธรรม ขอโทษนะคะ ที่พูดไปทั้งหมดไม่ได้พูดด้วยความเคารพนะคะ พูดด้วยความรู้สึกอยากจะระบายความรู้สึกออกมาว่ามันเกินไปจริงๆค่ะ สังคมไทย ดิฉันอยากให้สังคมมันน่าอยู่ อยากให้ทุกคนแบบว่ามีน้ำใจไมตรีต่อกัน อภัยให้กันบ้าง สิ่งเล็กๆน้อยๆ มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงละนักหนา ไม่ใช่จะเอามันจิกอย่างงู้นจิกอย่างนี้ เอาอะไรก็ได้ให้สร้างเรตติ้ง หรือให้พูดออกมาแล้วมันสะใจอย่างเงี้ย คิดอะไรนะ นึกถึงตัวเขาตัวเราใจเขาใจเราบ้างนะ ถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวคุณน่ะ เออ เป็นญาติพี่น้องคุณ เป็นคนที่คุณรักขึ้นมาเนี่ย คุณจะรู้สึกกันยังไง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ